สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้พามาดูข้าวโพดหวานนะครับ ช่วงเนี้ยนะครับข้าวโพดหวานนะข้าวโพดกินทุกอย่างทุกชนิดนะครับ ที่ มีวัน เก็บเกี่ยวนะครับ70วัน65ถึง75นะครับ มันจะมีบางพันธุ์ข้าวโพดกินเนี่ยอยู่ได้ถึง80นะครับแต่ก็แก่นะ ข้าวโพด2เดือนเนี่ยนะครับช่วงหัวเรียวหัวต่อก็คือตอนนี้นะครับ เนี่ย ก็คือตอนนี้นะครับ ต้นเท่านี้หนอนจะลงเยอะนะครับหนอนจะลงบ่อย ไม่ว่ายาอะไรก็แล้วแต่ยังไงก็ไม่อยู่ครับเนี่ยต้นประมาณเนี้ย ยังไงก็ไม่อยู่ให้เราฉีดทุก5วันนะครับ นี่ข้าวโพดกินนะ7วันก็คือ ช้านะครับ มาให้ดูก่อน ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมทำกันยังไงนะครับ ก็โทรมาว่า หญ้าเต็มเลยทั้งหญ้าแห้วหมูทั้งหญ้าขนหญ้าลิเกทั้งหญ้า สารพัดหญ้าทั้งข้าวนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่า จะอธิบายยังไงนะครับแต่ นะ ทำ เตรียมแปลงเนี่ยถ้าหญ้ารกถ่าย2รอบนะครับ อย่าไปขี้ตะหนี่ ถ่ายรอบเดียวประหยัดอย่าไปประหยัดเรื่องไถนะครับ ให้เรา ถ่าย2รอบถ้าหญ้ารกนะครับถ้า พื้นที่ของเราเรียบเนียนสวยแล้วเนี่ย ถ่ายรอบเดียวก็ได้นะถ้าเราถ่ายอยู่เราทำอยู่เป็นประจำนะครับ เราทำอยู่เป็นประจำเนี่ย หญ้ามันไม่มีนะครับถ้าเราลุอย่างอื่นมาลุป่าอ้อยลุป่าลุ มันลุอะไรก็แล้วแต่เนี่ย นะมันเป็นป่า ให้เราถ่าย2รอบ แล้วอย่าใจร้อนนะครับ รอช่วงจังหวะดีๆนะครับ เอาไงดีอะ หญ้าเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าเกิดว่าเนี่ยตอนนี้มีหญ้าโผล่มาแต่นิดเดียวนะมันทำให้ข้าวโพดแกนมันทำให้ข้าวโพดเนี่ยมันไม่พุ่งมันไม่สูงมันไม่โตนะครับ รากของหญ้าจะไปแย่งธาตุอาหาร กับข้าวโพดเนี่ยหมด หญ้าเนี่ยมันเก่งกว่าพืชใดๆทั้งสิ้นนะครับ บอกไว้เลยแล้วเราก็ฉีดยาหนอนทั้งเราก็ใส่ยาฮอร์โมนทั้งยาหนอนทั้งยิ่งอัดยาให้ข้าวโพดโต ทีนี้หญ้าเนี่ยขึ้นมาต้นเล็กๆๆๆเนี่ยมันก็ยิ่งโตไปใหญ่เนี่ยมันแล้วมันทำให้ต้นข้าวโพดเราเนี่ย ใส่ปุ๋ยไปมันก็ไม่ค่อยได้กินใส่ยาไปมันก็ไม่ค่อยได้กินอะไรเงี้ย นะ อาหารทางใบนะลงไปในดินเนี่ยนะครับ ทางรากสามารถดูดได้นะครับแต่ถ้าหญ้ามีเสร็จปุ๊บเนี่ย หญ้าโตก่อนนะ ท่านผู้ชมฟังไปให้ดีนะครับ ผมทำผมไม่เห็นมีหญ้าเลยครับ ไม่ว่าทำแปลงไหนก็แล้วแต่นะไม่จะรู้ป่ามันรู้ป่าอ้อยนะไม่เห็นมีเลยครับหญ้า คือมันมีแต่มันมีน้อยนะครับ เราต้องดูหญ้าให้ออกเราต้องดูสถานการณ์ให้ออก หญ้ารกสมมุติว่าแปลงในหญ้ารกให้เต็มหมดเลยนะครับ ฝนมาละ นะไถปุ๊บวันรุ่งขึ้นหยอดปั่นหยอด มันไม่ได้นะครับยังไงมันหญ้ามันก็ไม่อยู่ต้นหญ้าที่เราไถลงไปเนี่ยมันยังไม่ตายนะครับ คือทำยังไงก็ได้ให้หญ้ามันตายก่อนนะหญ้าเก่านะครับ ไถเสร็จปุ๊บถ้าเราจะเอาเลยใช่ไหม ตากไว้วันหนึ่งครับ วันรุ่งขึ้นมาแปรครับมาไถอีกรอบหนึ่งแล้วปั่นหยอดอย่างนั้นมันถึงจะไม่มีหญ้า ทำยังไงให้ได้ให้หญ้ามันขาดบางหญ้าเนี่ยพอขาดปุ๊บมันก็แตกได้ ทำยังไงให้หญ้ามันป่นมันตายมันขาด เสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ ให้ต้นแก่มันตายก่อน ส่วนตอส่วน หัวหรือว่าก้านอะไรที่มันจะแตกออกมาเป็นต้นใหม่ได้เนี่ย ปล่อยมันครับเดี๋ยวอาราซีนจะทำหน้าที่แทนเรา ลงไปคุม หญ้าตัวนั้นนะไม่ว่าทั้งเม็ดทั้ง ต้นหญ้าที่มันอยู่ใต้ดินที่เราไถเนี่ยนะครับ ทีนี้ นะครับเวลาปั่นนะมันจะมีเทคนิค อย่าไปปั่นลึกครับเวลาเราไถเนี่ยหญ้ามันลงไปข้างล่างถูกไหม เราต้องปั่นอยู่ข้างบนหญ้านะครับอย่าไปปั่นลงไปอย่าไปไถลึกเสร็จ เราไปปั่นใช่ไหมเวลาปั่นจะหยอดเนี่ยความชื้นพอเนี่ย พอปั่นแล้วกดลึกเกินนะครับ นะปรับโรตารี่เนี่ยใคร ขับรถไถก็จะรู้ว่าปรับลึกกินตื้นทำยังไง โรตารี่นะครับถ้าเวลาเราปั่นลึกเกินเนี่ยนะ มันไปปั่นหญ้าขึ้นมาข้างบนครับ ท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ไปปั่นหญ้าขึ้นมาข้างบนเสร็จปุ๊บหญ้าคุมก็ไม่อยู่อะไรก็ไม่อยู่เนี่ย แล้วหญ้าแห้วหมูเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันซับซ้อนนะครับมีทั้งหัวทั้งรากถ้ามันยิ่งปั่นกระจุยเสร็จมันก็กระจุยกระจายแตกกอกันไปใหญ่ นี่แห้วหมูเยอะนะครับเนี่ย เมื่อก่อนแห้วหมูเยอะนะเวิร์กเนี่ยเนี่ยเวิร์กเนี่ย ไม่เห็นมีเลยครับทำไปเรื่อยๆครับ7 วันครับ7 วันก็คือสูงสุด ในการฉีดยาคุมนะ10 วันนี่คือขี้เหร่แล้วนะ ขอเลยครับ 7-8 วันเนี่ยขอให้ยาลงยาคุมเลยครับไม่ว่า200 ลิตรต่อครึ่งกิโลหรือจะ1 กิโลต่อ200 ลิตรต่อ3 ไร่ มันต้องดูสถานการณ์นะครับเรามาจากหญ้ารกไหมถ้ามันไม่ค่อยมีเราทำมาก่อนแล้วเราครึ่งกิโลต่อ3 ไร่ได้นะยาคุมนะ ใส่ทั้งยาหนอนฮอร์โมนอะไรจะใบเรียบร้อยใส่ไปเลยครับ อาตาซีนเข้าไปเกาะใบไม่เป็นไรนะครับ ยาที่ผมนำเสนอไปเนี่ยนะครับยาที่ผมนำเสนอไปเนี่ยสามารถฉีดกาดได้เลยใส่รวมกันได้เลย ไม่มีผลนะครับ นะ เนี่ยท่านผู้ชมดูครับต้นมันเท่ากันหมดเลยนะครับ ปุ๋ย คือ ปุ๋ยเนี่ย เวลา เราทำนะครับ นะ ปริมาณปุ๋ยเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไร่ละลูกแต่ใส่2รอบถึง3รอบ ตอนนี้นะครับ อันนี้ไร่ละลูกครับ4ไร่ผมใส่5ลูกแต่ใส่3รอบครับรอบละ2ลูก อันนี้คือการทดลองแต่ว่าที่บอกว่าไร่ละลูกเนี่ยท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ผมจะไม่ให้ดูหน้าเนี่ยต้นข้าวโพดสวยแบบนี้เขียวสวยมันไม่แกนนะครับ คุณใส่ไปก็ได้ครับไร่ละ15กิโลได้ คุณหว่านยังไงก็ได้ได้ไร่ละ15กิโล20กิโลได้อย่างเงี้ย แต่ถ้า มันออกมาเหลืองน้ำท่วม คุณต้องใส่เป็นจุดแล้วก็เพิ่มปริมาณปุ๋ยเกือบเท่าตัวนะครับ มันอยู่ที่หน้างานของคุณนะครับว่าจะใส่ปุ๋ยมากน้อยเท่าไหร่ยืนพื้นคือ20กิโลต่อไร่นะครับ สูตรที่ผมมาบอกเนี่ย16 88 21 00กับปุ๋ยอินทรีย์10โลเนี่ย มันขึ้นอยู่กับปริมาณ ต้นของท่านด้วย ระยะร่องของท่านด้วยท่านปลูกยังไง ท่าน คุณปลูกยังไงครับคุณปลูกระยะต้นเท่าไหร่คุณเอาเครื่องอะไรปลูกคุณปลูกแบบไหนพันธุ์อะไร ข้าวโพดแบบไหนข้าวโพดกินข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ข้าวโพดแอ้ข้าวโพด อะไรก็แล้วแต่ มันแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันนะครับ สูตรปุ๋ย ก็ต่างกันถ้าเกิดว่าต่างชนิดอันนี้ไม่ได้ใส่16 88กับ21 00นะครับข้าวโพดหวานเนี่ย ถ้าจะใส่ก็ใส่ได้แต่ฝักมันจะไม่ค่อยหวานนะครับ เราต้องเพิ่ม นะครับ0060นะคือความหวาน ไปอย่างละไร่ละ10กิโลนะครับนะ10ไร่ก็ใส่2ลูกแค่นั้นแหละปุ๋ยอย่างอื่นก็ว่ากันไปนะครับ ปุ๋ยอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ16 88 21 00เหมือนเดิม นะใครหา21 00ไม่ได้เอา16 88อย่างเดียวได้ แต่มันก็จะต่างกันบ้างต่างกันพอตัวอยู่นะครับ นะถ่ายเห็นลุงด้วย ฝนเพิ่งตกไปนะครับ ฝนเพิ่งตกอย่างนี้อย่าไปหยอดปุ๋ยนะครับ ตรงไหนที่เราหยอดไม่เที่ยงตรงไหนที่หยอดลงมือหรือว่าลงยอดเนี่ยต้นมันจะตายนะครับตรงไหนได้ปุ๋ยเยอะมันก็ตายนะ ลองตักปุ๋ยมาช้อนหนึ่งครับเรามาใส่ต้นเนี่ยกกตรงเนี้ยตาย ข้าวโพดตายนะครับ ไม่ต้องครับคุณเลี้ยงฮอร์โมนอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ลดต้นทุนนะครับเมื่อก่อนผม ยูเรีย ลูกละ450ผมก็ใส่แบบนี้ ไม่ต้องจำเป็นจะต้องใส่ปุ๋ยนะครับตรงเนี้ย ตอนนี้นะ รอให้มันโตกว่านี้ครับให้มันเกินคืบขึ้นมาก่อนแล้วค่อยอัดปุ๋ยมันนะครับ อย่าไปใส่ให้มัน ยุ่งยากนะครับเนี่ยไม่ใส่ปุ๋ยนะ ฝั่งนู้นไม่รองพื้นเหมือนกันครับ เนี่ยครึ่งนึงเนี่ยไม่รองพื้นเนี่ย เหมือนกันนะครับ ทีนี้โตไม่โตอยู่ที่ฮอร์โมนนะครับโตไม่โตอยู่ที่ฮอร์โมนนะตอนนี้ จะโตช้าโตเร็วอยู่ที่ฮอร์โมนนะครับแล้วก็บอกท่านผู้ชมว่า25 55ตอนนี้ไม่ใช้แล้วนะครับ ใช้ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำแทนนะครับ ถ้าใครอยากจะทำก็ น้ำหมักหยวกกล้วยได้ครับน้ำหมักหยวกกล้วยผลไม้มีอะไรหมักครับ กากน้ำตาลนะกากน้ำตาล หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ EM ก็ได้นะ ใส่ไปด้วยกันให้หมดครับ ไม่ต้อง รีรอรีไลนะครับ ก็สับหยวกกล้วยเสร็จ ใส่ครับหยวกกล้วย3กิโลผลไม้3กิโลแล้วก็ มีน้ำหมักเก่าอะไรก็มาผสมนะครับแล้วก็ กากน้ำตาลนะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะ EM หรือไม่ใส่ก็ได้แต่มันก็นานนะครับหมักไว้สักครึ่งเดือนแล้วก็มาฉีดดูว่ามันสวยไหมมันอะไรไหม แต่ว่าที่ผมเอามาใช้เอามาขายเนี่ยนะเอามาให้ท่านผู้ชม ได้ไปใช้เนี่ยนะครับที่สั่งกันมาในเพจเนี่ย อันนี้คือ นักวิชาการเขาทำมานะครับ คือมีคนจะตั้งใจอยากจะขายจ้างนักวิชาการมาผลิตนะครับ เอาสารอาหารทั้งหมดนะครับที่ทำมานะเอาน้ำหมักเอาอะไรต่อมีอะไรไปหมักเนี่ย เอาไปตรวจในห้องแลบว่ามีสารอาหารอะไรบ้างนะครับ ที่ผมบอกว่าเอาหยวกกล้วยผลไม้นั่นคือวิถีชาวบ้านนะครับ แต่ถ้าจะเป็นเชิง พาณิชย์นะครับเชิง ขายหรือว่าเชิงที่เราจะต้องทำให้มันได้ดีอ่ะนะ มันต้องเข้าห้องแลบนะครับ ว่ามีธาตุอาหารอะไรบ้าง เป็นแบบไหนนะครับธาตุอาหารตัวนี้เหมาะกับแบบไหนเนี่ย ใส่ตัวนี้มันจะไปทับกับตัวนั้นไหมอะไรเงี้ยมัน ขึ้นอยู่กับ อะไรหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมมีน้ำหมักอยู่แล้วก็ใช้น้ำหมักครับไม่จำเป็นจะต้องใช้25 55เพราะน้ำหมักพวกนี้เราฉีดเข้าไปเนี่ยนะ รากสามารถดูดซึมได้นะครับรากข้าวโพดเนี่ยสามารถดูดซึมได้ทางรากนะครับ แล้วก็ทำให้จุลินทรีย์อยู่ในดินเนี่ยทำให้ ดินนะครับเกิดการร่วนซุยได้ดีนะดินดีนะครับ ดินดีก็คือดินที่ไม่รัดตัวนะครับมีธาตุอาหารเพียงพอต่อต้นข้าวโพดรอบต่อไป ไม่ใช่ว่าเรายิ่งปลูกยิ่งธาตุอาหารหมดมันไม่ใช่ ปลูกพืชตระกูลหัวปลูกพืชตระกูล ที่อยู่บนดินเนี่ยมันก็เหมือนกันนะมันก็ไม่ต่างอะไรกันเท่าไหร่ ถ้าเราไม่รู้จักการบำรุงดินมากพอ ยังไงเราก็ไม่ได้ดีนะครับ แค่นั้นเอง ถ้าให้พูดก็วันหนึ่งก็ไม่จบนะครับ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยว จะมืดซะก่อนนะ เดี๋ยวมาให้ดูนะครับต้นข้าวโพด อันนี้ก็4ไร่ใช้ปุ๋ย5ลูก รอบแรก2ลูกน่าจะใช่ครับรอบ2ลูกครึ่งรอบ3ลูกครึ่ง เนี้ยประมาณอยู่เนี้ยนะครับ ไม่รวมปุ๋ยอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ครึ่งลูกนะ อันนี้เป็นครับท่านผู้ชมเข้ามาดูใหม่ๆนะอันนี้จะเป็นข้าวโพดหวานนะครับข้าวโพดสวีท F1 นะครับของสอนแดงนะครับแค่นั้นเอง เนี่ย ใส่ปุ๋ยรองพื้นนะครึ่งนึงครึ่งนู้นไม่ใส่ไม่ต่างอะไรกันครับอาจจะเดินพาเดินไปดู ว่ารองพื้นเนี่ยมันมีผลไหมเวลาเราทำดินให้มันสวยแล้วเนี่ย คือผมไม่ได้บอกนะว่าการรองพื้นเนี่ยมันไม่มีผลมันไม่ใช่นะครับ มันจะไม่มีผลต่อเมื่อธาตุอาหารในดินที่มันครบๆนะครับ มันจะไม่มีผลเลยนะครับ มันจะไม่มีประโยชน์ สมมุติว่าคุณปลูก10ไร่คุณรองพื้นไป5ลูกมันก็ 5,000 แล้วไหม ถูกไหม เนี่ยผมไม่ได้ใส่รองพื้นตั้งแต่แปะละร่องโน้นนะครับ เนี่ย แล้วมาดูข้าวโพดที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ต่างอะไรกันเลยครับ แต่ฉีดยาเหมือนกันหมดทุกอย่างเว้นแค่รองพื้นนะครับแค่นั้นเอง มันไม่มีอะไรครับหยอดปลูกข้าวโพด ขอให้เราเข้าใจมัน เข้าใจเขา ว่ามันจะต้องไปแบบไหนนะอาการเขาเป็นแบบไหนเราก็ต้องแก้ไปในทางแบบนั้นแก้ถูกวิธี คุณเก่งครับ ข้าวโพดเป็นแบบนี้คุณต้องแก้ไปแบบนั้นคุณเก่งครับ นั่นแหละคุณใกล้จบแล้วนะเนี่ยคุณดูข้าวโพดผม เท่ากันหมดเลยนะครับ เนี่ย ไหม ดำมืดหมดเลย ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ดูแล้วนะครับรองพื้นบ้างแล้วก็ยานี่ฉีดไป2รอบนะครับข้าวโพดนี่ประมาณ2อาทิตย์นะ2รอบแล้วนะ คือลงยาคุมรอบแรกนะครับ ยาหนอนฮอร์โมนนะครับ จับใบยาคุมรอบ2ยาหนอนฮอร์โมนจับใบเฉยๆไม่ใส่ยาคุมนะครับยาคุม หมดหน้าที่แล้วไม่ใส่ เดี๋ยวจะไปคุมค่าอีกทีนึงนะครับมีโซไตโอนบวกอาทาซีนเนี่ยนะ ตอน30วันทำรุ่นเสร็จให้น้ำนะครับนะใส่ปุ๋ยทำรุ่นให้น้ำนะครับแค่นั้นเอง เสร็จปุ๊บนะฉีดยาคุมฆ่ายาหนอนฮอร์โมนจับใบเหมือนเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมด ทุกอย่างที่ผมฉีดไปเนี่ยที่บอกไปนะครับ คือมันสามารถฉีดในข้าวโพด กาดข้าวโพดไปเลยไม่จำเป็นจะต้องเอาเป้มาเก็บแต่ละร่องแต่ละร่องไม่ต้องครับมันหมดยุคไปแล้วนะครับ มันหมดยุคไปแล้ว ยังไงมันก็ไม่มีหญ้าครับ เนี่ย มีหญ้าไหมครับ ข้าวโพดจะออกดอกแล้วครับ นะข้าวโพดจะออกดอก45อีกสัก ไม่เกินอาทิตย์ครับ นะ แต่ละพันธุ์ก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละพันธุ์ออกดอกไม่เท่ากันนะครับเวลาออกดอกไม่เท่ากันนะแต่เวลาแก่เท่ากัน นะครับ ออกดอกก่อน เราต้องสตาร์ทให้ไวนะครับ แต่ฝักต้นใหญ่แน่นอน แต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีเวลาต้องเอาพันธุ์ที่โตช้าๆนะครับ คือออกดอกช้าแต่ว่าแก่ไวนะเพราะอะไรครับเวลาเราซ่อมนะถ้าเราพลาดเราซ่อม แล้วก็ให้น้ำบ้างไม่ใส่ปุ๋ยบ้างไม่ฉีดยาบ้างต้นมันจะรอเรานะครับ อายุมันรอเรานะ60ออกดอก65ออกดอก มันรอเราครับแต่ถ้าเกิดว่าเนี่ยพวกนี้50วันถ้ายังไม่ได้กำหนดออกดอกเนี่ยทำต้นไม่ได้เนี่ยยังไงก็เจ๊งนะ ต้องดูครับต้องดูเอา เราใช้พันธุ์อะไรเราทำอะไรเราทำเป็นแบบไหนนะใส่ปุ๋ยยังไงทำร่องคู่ร่องเดียวร่องคู่แล้วยกร่องฉีดยาอะไรนะ ใส่ปุ๋ยอะไรแค่นั้นเองฮอร์โมนใส่ไหมอะไรพวกเนี้ยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ จะประมาณนี้นะเนี่ยให้ดูข้างบนนะครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกคลิปหนึ่งเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ยก็ไม่ให้ดูข้าวโพดเล็กก่อนนะ โอเคนะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ